ครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับผม จะมาเล่านิทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟัง ซึ่ง ก็ทราบข่าวนะครับว่าประเทศไทย ทั้ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคกลางของกรุงเทพมหานคร ช่วงนี้มีฝน และสิ่งที่มากับฝน นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บ แต่อีกหนึ่งอย่างครับท่านผู้ฟัง ในเรื่องนี้ สิ่งที่มากับฝนเวลาฝนตกก็จะได้ยินเสียงร้องเขาเป็นประจำ ท่านผู้ฟังพอจะเดาออกไหมครับว่า เสียงนั้นคือเสียงอะไร เสียงนั้นก็คือเสียงอึ่งอ่าง ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าตำนานของอึ่งอ่างนี้เป็นมาอย่างไร ทำไมเวลาฝนตกเขาจะต้องร้อง บางท่านก็บอกว่าเป็นตามธรรมชาติของสัตว์ เมื่อเขาได้รับน้ำฝน ฝนตกลงมา เขาก็จะร้องเพื่อการผสมพันธุ์ เพื่อการขยายเผ่าพันธุ์ มีตำนานเกี่ยวกับอึ่งอ่างเล่าไว้ว่า มีสองผัวเมีย ชื่อพาลีกับพาโล พาลีกับพาโลนี่เป็น ผัวเมียอายุก็ค่อนข้างที่จะมากแล้ว สองคนนี่เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนา อาชีพของพวกเขาก็คือมีหน้าที่จับสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่ายิงนก หาของป่าหน่อไม้ จับกบจับเขียดตอนเวลากลางคืน เมื่อเขาจับได้แล้ว พวกเขาก็จะนำกบเขียดเหล่านั้น มาขาย แต่ก็ด้วยอายุที่มากขึ้น สองตายายเท่าพาลีกับพาโล ก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองทำบาปมาทั้งชีวิตแล้ว อายุก็เริ่มมากขึ้นแล้ว เราจะต้องหยุดทำบาปซะแล้ว ก็เลยปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเราจึงจะได้บุญมหากุศลนั้นยิ่งใหญ่ หรือเราจะต้องทำอย่างไร ที่จะได้บุญเยอะๆ เท่าพาลี ผู้เป็นภรรยาก็เลยพูดขึ้นว่า เราไปรักษาศีลไหม เขาบอกว่าการรักษาศีลนั้นจะได้อานิสงส์มากผู้ใดก็ตามที่รักษาศีล บำเพ็ญภาวนาก็จะได้บุญมาก พาโลผู้เป็นสามีก็คิดในใจเราจะไป รักษาศีลถือศีลอุโบสถก็คือศีลแปด ว่าแล้ว พาลีกับพาโลผู้เป็นสามีภรรยาก็ ไป วันนั้นเป็นวันพระพอดี ก็พากันถือข้าวถือของ เครื่อง ใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นมุ้งที่นอนแต่งชุดขาว หาบสิ่งของเข้าไปในวัด ไปเจอกับหลวงตาแก่ๆท่านหนึ่ง หลวงตารูปนั้นก็เลยบอกว่าอ้าวสองตายายมาทำอะไรเนี่ย พาลีผู้เป็นภรรยาก็เลยบอกว่าโอ้ยข้าแต่ พระคุณเจ้า พวกดิฉันนี่มาขอศีล มาขอศีลอุโบสถ เพื่อที่จะรักษาศีล คืนหนึ่งแล้วก็วันหนึ่ง ว่าแล้วหลวงตาก็บอกว่าเอ้าถ้ารักษาศีลนี่เขาบอกว่าได้ อานิสงส์มากมาย แล้วจะทำได้ไหมล่ะเนี่ย เห็นว่าพากันจับ สัตว์ป่าหาของป่าขายแล้วมาอยู่วัด จะไม่ขาดรายได้หรอ หลวงตาแก่ถาม ว่าแล้วพาลีก็พาโลก็ได้รับศีล อาราธนาศีลรับ กับ หลวงตาไปที่เรียบร้อยก็พากันไปนอนในที่สมควรก็คือศาลาการเปรียญ เท่าพาลีกับเท่าพาโลก็รักษาศีลหาหนังสือสวดมนต์มานั่งสวดภาวนา นั่งสมาธิ ในขณะที่นั่งสมาธิอยู่นั้นเอง เกิดลมพัดกระหน่ำแรงฝนตกหนัก พอพบค่ำมา ความกิเลสของเท่าพาโลก็เกิดขึ้น ฝนตกอย่างนี้พวกกบพวกเขียดพวกอึ่งอ่าง มันคงจะร้องระงมและคงจะเยอะแยะมากมาย เราไม่น่ามาจำศีลเลยเราน่าจะ กลับบ้านไปหาส่องกบส่องเขียดส่องอึ่งอ่างแล้วไปขายเราอาจจะได้เงินเยอะ เราไม่น่ามาเสียเวลาเลย เมื่อพูดดังนั้นแล้ว เท่าพาโลก็เลยปรึกษากับภรรยา เท่าพาลีเอ้ย นี่เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่างมันร้องนี่ อยากไปส่องกบส่องเขียดพรุ่งนี้เราจะได้มีเงินเยอะๆเอาไปขายตลาด ผู้เป็นภรรยาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็นั่งฟังเท่าพาโลบ่นไปพึมพำเท่าพาโลนึกได้ยังไงไม่รู้บอกว่า เท่าพาลีเอ้ย ฉันขอฝากศีลไว้กับเจ้าก่อนนะ ศีลมีกี่ตัวศีลมี8ข้อ มี8ตัว ฉันฝากไว้ก่อนนะฉันจะกลับบ้านไปเอาไฟนี่มาส่องกบส่องเขียดส่องอึ่งอ่าง ว่าแล้วเท่าพาโลก็เดินทางกลับไปบ้านตัวเอง ไปหาไฟ แล้วก็ไปส่องกบส่องเขียดไป เรื่อยๆ พอไปถึงบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ไอ้เท่าพาโลก็ลงไปเพราะว่าในบ่อน้ำนั้นมีอึ่งอ่างเยอะแยะมากมายเลย พอลงไปครับไปเจองู งูก็ฉกเรียบร้อยครับตายคาที่เลยฝนก็ตกกระหน่ำอย่างแรงเลยทีนี้ เท่าพาลีผู้ที่รักษาศีลอยู่ที่วัดก็ เอ๊ะทำไม สามีไอ้เท่าพาโลนี่ทำไมไม่เห็นมานี่ไปนานแล้วนะเนี่ยมันจะสว่างอยู่แล้ว ก็เลยคิดได้โอ้ยจะต้องไปตามผู้เป็นสามี ไปตามมันผู้เป็นสามีก็ไปจะไปยังไงล่ะเราก็มีศีลอยู่นี่เราแต่งชุดขาวเรารักษาศีลอุโบสถ และศีลก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยเพราะว่าเท่าพาลี เท่าพาโลมาฝากเอาไว้อีก8ตัวแล้วเราก็มีอยู่8ตัวเป็น16ตัว ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ เท่า พาลี ถือศีล16ข้อ ซึ่งเท่าพาโลเอามาฝากไว้ก็เลยไปเคาะที่กุฏิหลวงตา หลวงตาหลวงตา หลวงตาเจ้าข้าหลวงตาเจ้าค่ะ ลูกมาฝากศีลลูกจะไปตามเท่าพาโลไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่ยังไม่มา มาฝากศีลอะไรล่ะโยม อุ้ยลูกถือศีลมานี่16ตัวลูกเอามาฝาก มันจะ46ตัวได้ยังไงโยม โยมรับศีล8มัน8ข้อ ก็เท่าพาโลมาฝาก มันก็เป็น16ตัวที่ โอ้ยลูกเอามาคืนนะนะลูกไม่เอาแล้วศีล16ตัวนี่ไม่เอาไม่เอาว่าแล้วเท่าพาลีก็กลับไปที่บ้าน ไปร้องหา ผู้เป็น สามี ร้อง เท่าพาโลเท่าพาโล พอเดินไปก็ไปเห็น เท่าพาโลนี่นอนอยู่ในก้นของบ่อน้ำ ก็เลยลงจะไปช่วย ปรากฏว่า ปรากฏว่าไปเห็นเฒ่าพาโลนี่นอนอยู่ ก้นบ่อน้ำ ก็เลยร้องออกไปว่า เฒ่าพาโล เฒ่าพาโล ก็เลยลงไปในสระพอลงไปในสระครับงูตัวนั้นนะครับโชคอีกครับพ่นพิษใส่เรียบร้อยเลย ด้วยบุพกรรมด้วยจิตวาระสุดท้ายครับคิดถึงแต่เรื่องอึ่งอ่าง สองตายายคิดแต่เรื่องการเอาอึ่งอ่างนี้ไปขายการจับอึ่งการไปส่องอึ่งตอนกลางคืนเพื่อที่จะจับอึ่งไปขายในตลาด เกิดเป็นบุพกรรมครับ สองตายาย เมื่อตายปุ๊บ เกิดเลยครับเกิดเป็นอึ่งอ่าง ตัวผู้ก็จะร้องหาตัวเมีย ด้วยภาษาของอึ่งครับเท้า ตัวเมียก็จะตอบครับฮือ เท้า ฮือ เท้า ฮือ เหมือนกันเรียกร้องหากันครับเท้า ฮือฮือคือการขานรับครับ นี่คือนิทานในเรื่องของบุพกรรมครับ ทำอะไรได้อย่างใน วาระสุดท้ายของชีวิตเมื่อเราคิดอะไร เราก็จะได้เป็นเหมือนกับ ตำนานอึ่งอ่างครับสำหรับนิทานนะครับก็ขอฝากไว้ขอบคุณและสวัสดีครับ